โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมนักเรียนทั้งหมด หกสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบสอง คน โดยมีนางสาวกมลมาลย์ เหล่าพร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกสะอาด บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลบนพื้นฐานของความเป็นไทย คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนดีดังไกล สีประจำโรงเรียน สีเหลือง และสีแดง สีเหลืองหมายถึง ความเจริญเติบโตและพัฒนาการของผู้เรียนในทุกด้าน สีแดงหมายถึง ความมุ่งมั่นของบุคลากรในการปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ การมีส่วนร่วมหมายถึง การเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งประกอบด้วย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน องค์กรเอกชน ตลอดจนเครือข่ายทางการศึกษา มีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาให้มากที่สุด คือ หนึ่ง ร่วมคิด สอง ร่วมวางแผน สาม ร่วมปฏิบัติ สี่ ร่วมประเมินผล และ ห้า ร่วมชื่นชม ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมิน โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน มีดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกสะอาด จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริม ปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แล้วนำแผนพัฒนาการศึกษาลงสู่แผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครูบุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประกอบไปด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ สาม ประการคือ ซื่อสัตย์ มีวินัย และมีจิตอาสา โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายวังสามหมอสี่ รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นางสาวกมลมานเหล่าพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาด มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมโคกสะอาดโมเดล มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโคกสะอาด ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนา นักเรียนมีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียน กับครูโรงเรียนอื่น รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสะอาดทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียง กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมชมรม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโคกสะอาด มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ เสริมสร้างนักเรียนบุคลากร และชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ